ดีค่ะพบกับช่อง Nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้าจากพี่นัท nn Channel นะคะ ตามนี้เลยก็อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะคะ ก็พี่นัทนะคะท้ามา สองอย่างนะคะ ก็คือว่าให้ใส่เสื้อภายใน หนึ่ง นาทีนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบสกูชี่นะคะ วันนี้นะคะเรามาเปรียบเทียบสกูชี่ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใส่เสื้อค่อยทำนะคะ เพราะแบบแค่คิดก็รอแล้วเพราะว่าแบบเออเนาะเสื้อหลายใส่หลายๆชั้นแต่ว่าเดี๋ยวจะมารับแน่นอนนะคะ แต่ว่ารอหน่อยนะคะพี่นัทโอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมารับคำท้าเปรียบเทียบสกูชี่นะคะ ก็คือว่าเอาสกูชี่แต่ละชิ้นนะคะมาเปรียบเทียบกันว่าชิ้นไหน slow กว่ากัน แล้วก็หาผู้ชนะเลิศนะคะ จริงๆอ่ะต้องทำทุกทั้งคอลเลกชันนะคะ แต่ว่าพี่นัทบอกว่าเออมันแบบถ้าคอลเลกชันก็เยอะเกินไปนะคะ ก็จะเลือกชิ้นที่ slow slow มานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็จะเป็นซาลาเปา cutie สีขาวกับมินิพีชไอบลูมค่ะ ก็จะเป็นมินิพีชไอบลูมกับมินิแทงเกอร์ไอบลูมนะคะ มินิ French bread กับมินิพีชค่ะ ครัวซองคาเฟ่เดนกับมินิ French bread ค่ะ สับปะรดชวากับมินิ French bread ค่ะ เดี๋ยวเราขอแกะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้บีบง่ายๆนะ Milk Bun คาเฟ่ดีเอ็นกับมินิ French bread ค่ะ ฟลัฟฟี่กับมินิ French bread ค่ะ สู้กันน่ากลัวมาก โอ้ ว้าว ยัง slow อยู่นะ แต่มินิ French bread ก็ได้ไปค่ะ มินิสตรอเบอรี่ฟูนิมารุกับมินิ French bread ค่ะ ก้อนเงินของเดโคเมช็อปค่ะ พายของชวาค่ะ ขวดนมไอบลูมค่ะ Glow in the Dark Pumpkin ค่ะ ไอติมถ้วยคิบุค่ะ โห ใครสนใจไอติมถ้วยก็ทักไลน์มาเลยนะคะ นุ่ม slow มากๆเลย ราคาชิ้นละสามร้อยแปดสิบบาท ขายของนิดนึง <gasps> ไม่ก็ล้มแชมป์ค่ะตัวนี้ หัวกิ้งก่ากับไอติมโคนถ้วยค่ะ ว้าว แยมโรลเล่ยๆค่ะ เพนกวินไอบลูมค่ะ คากิโกริชวาค่ะ Oh my god. สู้ไม่ได้จริงๆ Monster Raw Cutie Creative ค่ะ เชื่อว่าสโลว์มากๆเลยชิ้นนี้ เสียวลุ้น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  โอ้โห ดู Monster Draw และผู้ชนะในวันนี้นะคะก็คือ Monster Draw ของ iBloom ค่ะ เย้ ก็ผู้ชนะในวันนี้นะคะก็คือ Monster Draw iBloom ค่ะ คือมาทีหลังแต่ว่าแย่งซีนทุกคนไปหมดเลยนะคะ ที่เราค่ะก็ที่เราไม่ได้เอาพวก Angie Love หรือว่าสกุชชี่ที่มันแบบ slow มากๆมาแข่งค่ะ เพราะว่าใครๆก็รู้อยู่แล้วนะว่าแบบเออถ้า Monster Draw สู้กับนี้ อันนี้มันก็ต้องชนะอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไปนะคะ ก็เลยให้ Monster Draw ชนะไปเลย ไงค่าก็ slow อยู่ดีเอ๊ะเอ๊ะ slow มาก ไม่มีใครเทียบทาน นอกจาก Angie Love <laughs> ขอท้าต่อทุกคนที่อยากทำเลยนะคะ ถ้าใครทำแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ